โอเคครับต้องขอกล่าวสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งกับผมเล้งนะวันนี้เราอยู่กับLINE Gundam Wars นะ ก็วันนี้เราก็จะเหมือนเดิมนะครับมาเปิดตู้กาชากันหลังจากที่หายไปสักพักหนึ่งของเรา ก็ตู้กาชาที่ให้เปิดเนี่ยในรอบนี้เนี่ยพูดตรงๆเลยมีเยอะนะครับมีเลือกเยอะมาก ก็เริ่มจากตู้ limited นะครับเพิ่มพลังเป็นตู้สนับสนุน arena โดยตรงนะ สำหรับสนามประลองใหญ่ของเราก็ตัวที่น่าสนใจเนี่ยมีซูเปอร์ฟูมิเนะนะอันนี้ยังไม่มี เอ็กเซียแดดก็ นะไอตัวนี้ก็ฝังใจกับมันนะ500กว่าเม็ดนะครับเพชรผมก็ไม่ได้นะตัวนี้ไม่เคยเปิดได้ปล่อยผ่านไป แล้วก็บาบาทอสนะครับร่างFinal Battle นะครับเวอร์ชันนี้ก็เป็นตัวที่ยังไม่มี คือตู้นี้เป็นตู้เต็ดที่รวม3ตัวนี้ไว้นะพร้อมท่าไม้ตายใหม่ของแดสกับ น่าจะของแดสกับฟูมิเน่นะที่มีท่าไม้ตายเอ็ดมาให้ ก็ ถือว่าน่าสนใจแต่เพชรผมมี100เม็ด ก็ข้ามไปก่อน <laughs> นะสำหรับ3ตัวนี้ ตู้ต่อไปก็เป็น Mobi Armor นะตัวใหม่ของเรา ชื่ออะไรวะ อ่านยากชิบหาย ก็เป็น Mobi Armor ทะลวงเดี๋ยวนะมันเป็นประเภทไหนอะโจมตีน่าจะเป็นโจมตีนะครับผมเพราะว่าทะลวง skill ป้องกันความเสียหายเพิ่มพลังโจมตีลำแสงกับวัตถุนะแล้วก็ลดความเสียหายของลำแสงกับวัตถุได้ด้วย ก็เป็นตัวที่ดูแล้วก็น่าสนใจอยู่นะครับผม ก็100เม็ดได้ตั๋วเลือก Mobi Armor ได้อีก1ตัวพร้อมฉลากขูดเล่นนะครับว่าจะลุ้นได้อะไร HP ของ Mobi Armor ตัวนี้มีความน่าสนใจไหมก็ 40,000 เมื่อ6ดาวนะครับ 40,000 ก็โดยรวมก็โอเคชาร์จ5ชาร์จ EN 5 ก็โอเค ถือว่าโดยรวมน่าสนใจป้องกัน 3,200 ก็ น่าคิด ต่อไปเป็นเต็ดใหม่นะครับก็ G-Cell นะครับFinal Form ไม่ใช่ <laughs> Final Form เขาเรียกว่า Full Package ใช่ปะ ร่างนี้ ก็ G-Cell นะครับ Perfect Patch นะครับเนี่ยชื่อที่ถูกมันเป็นประเภทโจมตีนะป้องกันสภาวะลดทำให้หลับได้ด้วย โดยรวมแม่ง work มากเลยตัวนี้แต่แบบ ปล่อยผ่านอันนี้ก็จะเป็นกาชาสนับสนุน อีเวนต์ก่อนหน้านี้ก็ไม่ต้องพูดถึงมี4ตู้นะที่ต้องเปิด ตู้นี้ยังไม่หมดอีกนะหมด วันที่10ตู้ G-Cell เนี่ยจะหมดวันนี้ แต่ผมเลือกตู้ Mobi Armor แล้วกันได้ตั๋ว ฟรีอีกตัวหนึ่ง100เมตรก็โอเค ก็โดยรวมแล้วผมเปิดตู้นี้แล้วกันนะครับ <laughs> ไอที่พูดมาทั้งหมดไม่เปิดเราเปิดตู้นี้เลย100เมตรจบทีเดียวนะแล้วก็ได้ตั๋วแถมนะไว้เลือก Mobi Armor ได้อีกหนึ่งตัวเพราะมันมีตัวที่ผมอยากได้อยู่คือตัวเขียวตัวใหม่ ชีวิตก็หดหู่นะครับ เรารู้อยู่แล้วว่ามาแบบนี้คือมันไม่มาแน่นอน ก็โอเคครับไม่ได้ไม่เป็นไรครับเราได้ตั๋ว ก็หนักใจนะได้ตั๋ว เราได้ตั๋วเราก็ต้องเลือกแค่ไอตัวเขียวที่เป็นตัวใหม่นะเพราะมันเป็นตัวป้องกัน นะอย่างที่บอกครับว่า ไม่ได้ไปที่ฉลากขูดกันก่อนนะ เราลุ้นอะไรกันแบบง่ายๆก่อนนะก็ คาดหวังว่าได้ พิมพ์เขียวของ Mobi Armor นะ10 ชิ้น คาดหวังเยอะมากเลย 1 2 3 4 นะครับก็เราเปิดได้1ครั้งนะครับสำหรับการขูดฉลากรอบนี้ของเรา ก็ไปอย่างนี้เลยเอาไม่ได้นะ เดี๋ยววันนี้วันที่7ไม่ตรงด้วยนะ6 7 8 1 2 3 4 6อันนี้แล้วกัน7เลือกตัวนี้เลย มามั่วชิบเป่งนะครับ <laughs> ได้อะไรวะเนี่ย ได้ของที่มัน ก็มันยังใช้ไม่ได้แต่มันเป็นของ Mobi Armor อันนี้ก็ เดี๋ยวต้องรอดูแต่ก็ยังไม่มี6ดาวไอ้ดาวม่วงนะเพราะมันเป็นไอเทมที่ใช้กับ พวกดาวม่วง เราไม่มี โอเคทีนี้เราไปดูกันที่ ตั๋ว Mobi Armor เลือกนะซึ่งผมก็ดูมาแล้วแหละมันมีให้เลือกตัวไหนบ้าง แต่นี้เดี๋ยวเราเปิดให้ดูแล้วกันว่ามันมีให้เลือกตัวไหนบ้างในคลิปนี้นะ เผื่อมีใครสนใจ โอเคเก็บมาแล้วเก็บมาแล้วโอเคไปที่นี่ มันจะแบบมึนๆหน่อย ช่วงนี้เพชรก็หายากชิบเป่งนะครับตู้แม่งก็ปล่อยมาแบบกระจายแล้วเดี๋ยวเดือนหน้ามันจะมีรู้สึก ฉลองครบรอบนะไม่รู้จะเป็นตู้แบบไหน ต้องมารอลุ้นกันอีกทีนึง ก็คงจะเป็นตู้200เม็ดนะถ้าที่ผมเดาไม่ผิดน่าจะต้องจ่าย200เม็ดเพื่อแลกกับ เต็ด มั้งหลายๆตัวแล้วก็อาจจะมีแถมตั๋วให้เลือกเต็ดได้อีกหรือยังไงน่าจะเป็นตู้ประเภทนั้นนะถ้าผมเดาไม่ผิด ก็เตรียมเพชรไว้นะครับ200เม็ดนะสะสมกันไปผมคิดว่าน่ายังมีโอกาสหาทัน อีกประมาณเดือนหน้าก็นี่เพิ่งต้นเดือนมิถุนาเดือน7ก็โอ้น่าจะปั่นหาเพชรทัน สายเติมก็ไม่ต้องห่วงครับสายฟรีก็คำนวณกันดีนะสายฟรีนะครับว่ามันจะเก็บเพชรทันไหม โอเคครับก็ยัดมาเต็มนะตู้นี้โบบีอาร์เมอร์มีเกือบทุกตัวยกเว้นตัวใหม่ น่าจะมีเกือบทุกตัวนะครับ ยกเว้นตัวใหม่กับตัวฟรีเพราะตัวฟรีจะไม่ลงในนี้นะครับ ถ้ามีลงก็กรี๊ดกันไป <laughs> จะลงทำไมว่าตัวฟรี ตอนนี้ก็อยากได้งูเขียวนะครับดุนดำก็น่าสนใจนะครับ แต่ผมเลือกตัวใหม่อย่างไอ้เจ้านี้ที่ผมยังไม่ได้ดีกว่ามันเป็นสายป้องกันจริงๆเพราะว่าผมเจอใน arena ทีไรเนี่ยผมรู้สึกปวดกระบาลครับ ulti ของมันมากเลยบล็อกศูนย์ทุกอย่างปะโถยิงก็ไม่เข้านะฮะ ผมเลือกเป็นไอเนี่ยแหละ ลูกหนาน ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะ ถ้าผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยนะครับผม ก็ไว้เจอกันโอกาสหน้าอีกทีนึงก็อาจจะเป็นตู้รวมเต็ดฉลองครบรอบนะครับ 4 ปีใช่น่าจะ 4 ปี อาจจะได้พบกันในตู้นั้นอีกทีนึงเลยนะครับ เพราะว่ามันต้องเก็บเพชรยาวๆ ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ